เหรียญ10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 แบบนี้นะครับตกลงราคาไว้ที่เหรียญละ 4,000 บาทเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะครับและเหรียญนี้เหรียญ5 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 ครับตกลงราคาไว้ที่ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ FC ก็ส่งมาขายร้านปาหนันครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับนะเรื่องเหรียญทั้ง2เหรียญนี้ว่าทำไมนะครับนะถึงตกลงราคาขนาดนี้นะครับใครที่ติดตามร้านปาหนันอยู่พลาดไม่ได้นะครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาพูดคุยกับแฟนๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญและทำการอัปเดตนะครับความเป็นไปของวงการเหรียญของสะสมอะไรต่างๆนะครับสำหรับร้านปาหนันแล้วนะครับเรารับซื้อของสะสมหลายอย่างซึ่งบางทีนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเหลือเชื่อร้านปาหนันรับซื้อจริงหรือเปล่าแต่เราขอยืนยันว่าร้านปาหนันของเรารับซื้อจริงๆอะไรที่ผมประกาศรับศึกษาข้อมูลให้ดีอ่านภาพหรืออะไรต่างๆนะครับศึกษารายละเอียดครับเพราะทุกอย่างนั้นครับมันมีข้อมูลในสารระบบผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เล่นอยู่ในวงการเหรียญและมีคนรู้จักนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เอานะครับนะชื่อเสียงเอาหน้าตาของตัวเองมาทำให้เสียแน่นอนเพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับร้านปาหนันนะครับผมรับซื้อทั้งธนบัตรโบราณนะครับธนบัตรหายากนะเลขแปลกนะเลขสวยอะไรต่างๆหมวดหายากนะเงินตราโบราณผมก็รับซื้อนะเงินตราโบราณเนี่ยผมก็จะพดด้วงเงินเจียงเงินตราโบราณหน้าตาแปลกๆอะไรผมรับซื้อเหมือนกันแล้วก็นอกนั้นก็จะมีเหรียญวาระเหรียญที่ระลึกต่างๆรวมไปถึงเหรียญปีนิยมถามว่าเหรียญปีนิยมผมรับซื้ออะไรบ้างก็ปีที่หายากต่างๆครับอย่างเช่น1บาทปี29พวกนั้นแหละ50ตังค์ปี30 5บาทปี40 5บาทปี46 10บาทปี31 10บาทปี33 10บาทปี41อะไรประมาณนี้ก็คือพวกนี้เราเรียกกันว่าเหรียญนิยมเพราะฉะนั้นผมรับซื้อหลายอย่างมากนะอย่างอันนี้มีชิ้นหนึ่งที่ตอน เข้ามาประมาณเมื่อวานแล้วก็มีลูกค้าซื้อไปแล้วนั่นคือเนี่ยคุดที่หัวกับก้อยหันขึ้นทางเดียวกัน คุดหัวก้อยหันขึ้นทางเดียวแล้วตรงๆเด๊ะๆแบบนี้เห็นไหมพอผมประกาศรับซื้อก็มีคนหาได้จริงๆนะจากที่แบบว่าคนหลายคนนะเขาก็ด่ากันโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่พอนะคนที่เขาศึกษาเขาไปเช็คดูเขาก็มีเขาก็ส่งมาขายเนี่ยผมก็เลยเอายางรัดให้ทุกท่านเนี่ยได้เช็คดูว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเป๊ะๆเลยสำหรับชิ้นนี้นะขายเรียบร้อยแล้วเพราะหลายคนถามว่าผมซื้อมาทำไมก็คือผมซื้อมาแล้วซื้อมาขายนั่นเองครับอ่ะมาพูดถึงเหรียญ เหรียญนี้แล้วกันนะเหรียญ2เหรียญนี้นะครับที่หลายคนก็สงสัยแล้วว่านะซื้อมายังไงเหรียญนี้นะราคาตกลงอยู่ที่เหรียญหนึ่งเหรียญละ 4,000 บาทเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะและเหรียญนี้ตกลงอยู่ที่เหรียญละนะ 5,000 บาท นี่คือตกลงราคานะครับแต่นะต้องบอกเลยว่า2เหรียญนี้มีเหรียญหนึ่งที่เป็นของแท้และมีเหรียญหนึ่งที่เป็นของปลอมซึ่งผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับเหรียญ10เหรียญนี้เป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะผมได้ใช้กล้องระดับ2เพชรนะเช็คดูแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะถามว่าเหรียญนี้เป็นปีอะไรนะครับเหรียญนี้นะอาจจะเป็นปี33นะ10ปี33นะเหรียญเนี้ยนะมันจะเป็นเหรียญที่มีหัว2ด้านเหมือนกันสำหรับนะชิ้นนี้นะสำหรับชิ้นนี้นะครับนะก็ตกลงไว้ที่ราคา 4,000 บาทสมัยก่อนเนี่ยผมจะซื้อได้อยู่ประมาณเหรียญละ 5,000 บาทแล้วสภาพที่แบบว่านะสวยๆเนี่ยอาจจะได้เป็นหมื่นเลยแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับนะราคาอาจจะมีล่วงมีล่วงอะไรไปบ้างนะก็เลยรับซื้อได้เท่านี้นะรับซื้อได้เท่านี้ นั่นแหละนะ อันนี้นะครับเป็นหัวทั้งสองด้านนะต้องบอกก่อนนะ มีปลอมนะครับมีปลอมแต่ผมยังไม่เฉลยนะไม่เฉลยว่าอันไหนนะเป็นปลอมเดี๋ยวเราจะคุยกันก่อนนะแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญ5เหรียญ5เป็นเหรียญ5ปี 2564 ที่มีด้านก้อยทั้งสองด้าน ด้านก้อยทั้งสองด้านไม่มีนะฮะอันนี้คือรอยนะเอามาตัดแปะอะไรไม่มีนะสองเหรียญนี้นะเหรียญนี้ตกลงไว้ที่เหรียญละ 5,000 บาทนะแต่เหรียญนี้นะ พอผมมาเช็คน้ำหนักปรากฏว่าน้ำหนักนี่เป๊ะน้ำหนักคือ6กรัมใช่ไหมเป๊ะครับเป๊ะแต่ปัญหาของเหรียญนี้นะที่ยัง เห็นแล้วปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยนะโดนจับโป๊ะอย่างหนึ่งก็คือนะเหรียญนี่อาจจะไม่บวมนะเรียบนะเรียบดีนะแต่จับโป๊ะอย่างหนึ่งก็คือมีร่องรอยของการแปะกาวที่อยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยมันจะมีนะร่องรอยของกลึงจะมีตรงเนี้ยหน่อยนึงผมใช้กล้องส่องแล้วนะครับจะมีเหมือนว่ามีการแปะกาวหรืออะไรอยู่ข้างใน <laughs> ทำให้เห็นเป็นร่องรอยอยู่ข้างในอย่างนี้อยู่แต่ถ้าเกิดคุณส่องขอบแล้วนะใครไม่ชำนาญนี่ค่อนข้างเป๊ะเลยนะถ้านะขอบที่เป็นธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่นะครับนะมันจะเวลาใช้ไปใช้มามันจะเริ่มหม่นๆแล้วแต่นี่ยังแดงกว่าผิดปกติคุณเอาเหรียญนะแล้วที่เป็นเหรียญ5บาทปกติมา2อันนะแล้วก็มาประกบกันนะแล้วก็มาดูนะนั่นแหละก็มีความเป็นไปได้ว่านะวันหน้าอาจจะนะมีเทคนิคที่แบบว่านะน่ากลัวขึ้นนะงั้นย้อนกลับมาดูเหรียญนี้นะ สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นสภาพที่ผ่านการใช้นะผมก็ส่องแล้วส่องอีกนะเพื่อให้ชัวร์นะเพราะว่าเหรียญนี้เป็นสภาพผ่านการใช้แล้วนะวิธีการดูผมดูยังไงนะเอาอย่างหนึ่งเลยที่ผมดูนะครับก็คือนะผมดูจากไส้ใน ไส้ในเนี่ยนะถ้ามีการเบี้ยวนะมีการเบี้ยวมีการเกินมีอะไรอย่างเงี้ยนะสองฝั่งเนี่ยนะถ้าเบี้ยวออกด้านข้างมันจะต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะมีรอยไส้เกินออกมาตรงนี้ด้านข้างนะมีรอยไส้เกินด้านข้างหน่อยนึงเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ต้องมีไส้เกินออกมาด้านข้างนิดนึง เพราะฉะนั้นนะไส้กลางเนี่ยนะจะต้องเหมือนกัน เวลาทำออกมาจะต้องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับไส้กลางเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดูแล้วความอันตรายอย่างหนึ่งนะที่ผมเคยเจอมาก็คือเหรียญที่มีหัวทั้งสองด้านน่ะมันจะมีรอย ประกบนะรอยประกบแล้วก็ตัดขอบมาแปะตรงนี้เพราะฉะนั้นผมต้องเอากล้องระดับกล้องส่องเพชรมาส่องเข้าไปหาเช็คดูตาอะไรต่างๆหรืออะไรเนี่ยโอ้โหระดับปวดตามากนะผมนี่คือเวลาดูถ้าเกิดไม่ขนาดผมยังลำบากขนาดนี้นะถ้าเกิด FC ร้านปาหนันเนี่ยนะถ้าเกิดเขาดูไม่ออกหรืออะไรนี่เขาคงแบบนะ โคตรท้อเลยมั้งนะคงจะโคตรท้อเลยนะ <laughs> นะแต่อันนี้ก็นะปรากฏว่า นั่นแหละนะครับอันนี้นะเช็คดูแล้วครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหารอดนะครับรอดไปนะรอดไป เนี่ยอันนี้นะอันนี้ก็น่าจะนะซื้อได้นะอันนี้น่าซื้อได้ไม่มีปัญหานั่นแหละนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับใครมีของนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน LINE @ปาหนัน88แล้วก็โทรศัพท์ 054-017-303